สวัสดีครับทุกคน อยู่ผมแมนยูครับ วันนี้ผมจะมาพากย์ kj ภาคตะหลิว ภาคkingกันครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เออ ใช่ ฉันไม่แบบว่า พวกนายจะจับฉันได้เหรอ เอาน่า ฉันค่อนข้างมั่นใจเลย พวกมันต้องคิดให้ดีก่อนว่าจะมายุ่งกับ เฮ้ย เอื้อ เอาจริงดิ ฉันเพิ่งซื้อมันมา เออ เดี๋ยวก่อน ไม่ นี่แก กล้าดียังไง โอ้โห เข้ามาแบบตรงเลยเหรอ ดีเลย เข้ามาใกล้ๆ ที่ต้องการ เพราะนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย 20 ซีรีส์ 5 ฤดูกาล ตายซะ แล้วก็ปิดฉาก kj 24 ซีรีส์ สตอมิบอม ฉันคิดว่าฉันจัดการแกไปซะแล้วซะอีกนะเนี่ย เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ มันไม่คุ้มตรงไหนเลยสักนิด กี้นี่อะไรวะ ไม่เคยโดนมาก่อนเลย ฉันเบื่อเต็มทนในสิ่งนี้แล้ว ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสองคน พอกันที เสียงนั่นมัน ทำไมพวกเราไม่เอาจริงเลยวะ งั้นเหรอ ในที่สุดแสดงตัวออกมาได้สักที ตะหลิว แล้วก็ king เดี๋ยวก่อนสิ แล้วโทรศัพท์นั่นน่ะ พวกเรารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์กับเรื่องนี้หรอก มาจบเรื่องการโจมตีครั้งสุดท้ายกันเถอะ สู้ครั้งสุดท้าย king นายไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ดูอวดดีกันมากเลยนะ พวกเราไม่อวดดี พวกเรามั่นใจ เข้ามาเลย นายรู้ บางครั้งฉันจินตนาการฉันได้ทำอะไร เรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นอะไรก็ แต่มันไม่สำคัญแล้ว เดี๋ยวด้วยสิ่งนี้มันได้จบลงแล้ว KJ 21 ซีรีส์ อามีเมเต็ดเฟกเวิร์ด เซอร์ไพรส์ฮะ
It took a while.
มันใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยจะหาของขวัญให้นีไลได้ พวกนายพังโทรศัพท์ฉัน สะพายโทรศัพท์ใหม่นี่นะ แล้วก็โทรศัพท์มันใหม่กว่าโทรศัพท์ 3.0 และข้อมูลเครื่องเก่าฉันน่ะ เดี๋ยวมันไงไงที่เอานี่มา เฮ้ยเฮ้ยชิป